สายน้ำมันเก่า เสื่อมสภาพ แตก ทำให้น้ำมันไหลซึมออก แก้ไขได้โดย ปิดสวิตช์หรือดับเครื่องตัดหญ้า จากนั้นใช้คีมปากแบนหรือคีมปากแหลม ทำการบีบสายน้ำมัน แล้วดึงสายน้ำมันออกจากคาบู และถังน้ำมันเครื่องตัดหญ้า เมื่อนำสายเก่าออกแล้ว ใส่สายใหม่ โดยใส่กิ๊บล็อกสายน้ำมันเข้ากับสายน้ำมันทั้งสองตัว จากนั้นนำสายน้ำมันใส่เข้ากับถังน้ำมันเครื่องตัดหญ้า แล้วดันสายน้ำมันเข้าให้สุด เมื่อสุดแล้วเลื่อนกิ๊บล็อกสายน้ำมันขึ้นล็อกไว้ จากนั้นใส่สายน้ำมันเข้ากับคาบูเครื่องตัดหญ้า ดันเข้าให้สุด เมื่อสุดแล้ว เลื่อนกิ๊บล็อกและสายน้ำมันลงล็อกไว้ เมื่อต่อสายน้ำมันเข้ากับถังน้ำมันและคาบูเรเตอร์เครื่องตัดหญ้าเสร็จแล้ว ก็สามารถนำเครื่องตัดหญ้าไปใช้งานได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีเปลี่ยนสายน้ำมันเครื่องตัดหญ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ